กี้พี่พูดปะ
ได้ยินกันหมดเลย
พูดได้ยิน
เมื่อกี้พี่พูดปะ
ไม่เขาไม่ได้พูด
ไม่ได้ได้
ได้ยิน
พี่พี่พูดปะ
ได้ยินว่าโดนผมผมโดนได้หมด
ครับ
เรียบร้อยแสดงว่าพี่กับหนูหูบาด
เอาที่ไม่พูดเลย
อ่ะเบน
ครับ
พี่ควรโดนอะไรในสามอย่างนี้
อืมมะนาว
อือฮึ
อ่ะคุยกับเขาหน่อย
ฮะ
คุยกับเขาหน่อย
ก็รู้แล้วไอ้คุยอะไรอะ
ก็รู้แล้วไง ผมก็มีหน้าที่ถามอย่างเดียว
โอ้ แล้วพี่ไม่ถามพี่เลวไง
ยังไงเขายังไงเขาก็ชนะตาเนี้ย
ฮะ พี่โกงอะ
รอดแล้ว
คือในนี้ยังไงก็มีคนแพ้
คุณมาเฉลยให้ผมเองอ่ะ กำลังมองกันเลย
เบนแหละแม่กูไม่ห้าม
ก็ไม่รู้จะถามอะไร
ฮะ
ไม่
ห้ามบ้าอะไรพูดทีเดียวสองคนกูจะไปห้ามใครเออกูไม่ได้เออกูก็นึกว่าได้ได้ยินแว่วๆ
ไม่แว่วอ่ะ
เออ
ได้ยินจริงอะ
ยิงได้ยินเขาได้ยิน
ไม่กูกูไม่ได้ยินที่ที่มึงพูดกับเขาอะที่มึงเอ๊ะ
ที่ใครพูด
ไอ้ที่พี่เลพูดก็พูดเรื่อง
อ้าว โดนเฉย
โอ้โห
พูดเองเออเองไอ้
เออเกมอีกอะ.